Music Show ช่วง Signature
และตอนนี้นะครับอยู่กับเลิฟแน่นอนในช่วงของ Signature นี่เลยนะครับและข้างๆของเลิฟเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเบลนันทิตา สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บนะฮะอ่ะเข้าช่วงนี้เราก็จะถามศิลปินแหละว่า มีอะไรที่เหมือนเป็นจุดเด่นเป็นอะไรที่พอคนมองเราปั๊บเนี่ยจะต้องคิดถึงเป็นอย่างแรก
เบลคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเสียงนะคะ
เออแน่นอนเลยนะ
ใช่เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็ร้องเพลงมาโดยตลอดนะคะแล้วก็จัดรายการวิทยุด้วยเป็นดีเจนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละเสียงเรานี่แหละที่ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีวันเนี้ยค่ะทำให้คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ เหมือน เป็น signature เลยแล้วไอ้ที่เด่นๆยังไงดีกว่าเกี่ยวกับเสียง
คงจะเป็นในเรื่องของการที่ทำเสียงได้หลายโทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเบลเคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักพากย์
อืมแล้วเราเคยพากย์ด้วยเหรอฮะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยแต่ว่าชอบแบบ เอาเทคนิคของการพูดมาใช้หรือว่าการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างนั้นต้องแบบมีพอบอกว่าเปลี่ยนเสียงได้หลายโทนต้องมีแบบมี sample หน่อยเนี่ย
โอเคโอเคเอายกตัวอย่างเช่นเรื่อง Autumn in My Heart ถ้าเกิดใครได้ดูนางเอกที่ชื่ออึนโซอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะคะเบลก็จะแบบ
พี่ชาย เขาเน่ะ รักพี่มากเลยนะ พี่ชาย
อึนโซ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แกมายุ่ง ชีเน่ลูกสาวของฉัน
คุณแม่คะ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอเคนะแบบ รู้คิดถึงอะคิดถึงเลยอะดูแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นซีรีส์เกาหลีจริงๆอะเขาจะพากย์กันประมาณนี้
อ่าใช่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 ค่ะใช่ใช่ก็เบลก็จะชอบฟังแล้วก็แบบเหมือนกับกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงผู้ชายเนี่ยจะต้องฝึกอยู่อยากลองทำเล่นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงผู้ชายจะทำเสียงแฮร์รี่ได้ แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
นักพากย์ เอสเปรสโตพาเทอร์นอม เฮอร์ไมโอนี่ เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนที่ศาสตราจารย์ <laughs> เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนที่ศาสตราจารย์มากอนนากัลจะเข้ามา ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบไปเดี๋ยวนี้นะรอน ว่ายังไง เฮอร์ไมโอนี่อยู่ไหนอ่ะไม่รู้สิเราก็เพิ่งจะไปมาเมื่อสักครู่นี้เองอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออนึกได้อยู่นะแปลว่าต้องแบบทำคืออันนี้ไม่ได้ทำครั้งแรกแน่นอนต้องแบบเหมือนอยู่บ้านทำหน้ากระจก
ใช่ไม่ใช่แค่หน้ากระจกค่ะคือถ่ายหน้าเขาจากใน ซีดีเลยแล้วก็พากตามเอาเสียงตัวเองอ่ะ
อ๋อแล้วก็พากตามโอ้โห
แล้วปิดเสียงของเขา
อ่านแบบเขาเรียกอะไรนะซับไตเติลอย่างนี้ป่ะ
ใช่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 
อ๋อแล้วพากตาม
ใช่ใช่คือไม่มีอะไรทำว่างเกิน
เลยเป็นที่มาแบบเพลงเสียงที่เปลี่ยนเหรอฮะ
ใช่ๆก็คือ อย่างสิ่งที่เปลี่ยนนี่คือหาเสียงตัวเองอยู่นานพอสมควรนะครับกว่าจะเจอเป็นเสียงแบบของเบลจริงๆเพราะว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ถูกไหมคะคือร้องเพลงไปคนต้องจำได้แล้วว่านี่คือเสียงเบลอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะและนี่ก็คือ Signature ของเบลนันทิตานะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Music Show ช่วง Signature